ท่านผอ.ครับมันมีการคุยกันถึงเรื่องของการอาจจะเลื่อนจากตี 2ไปเป็นตี 4เนี่ยเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไรครับ
ก็งานผมมันก็แน่นอนละไม่เห็นด้วยแน่นอนครับ
ครับ
ครับผมเพราะว่าเป็นเครือข่ายลดอุบัติเหตุถูกไหมฮะ
คือ
ใช่ครับใช่
ว่าไปที่เหตุผลต่อได้เลยครับ
ฮะ
คืองานของเราเนี่ยมันเก็บตัวเลขมาหลายปีแล้วเราก็พบว่า ถ้ามีช่วงการดื่มมากขึ้น ในพื้นที่โดยเฉพาะการเฉลิมฉลองเนี่ย สถิติมันเพิ่มตลอดอยู่แล้วเรื่องการดื่มแล้วก็เมาแล้วขับนะ ตอนนี้ยิ่งเราปล่อยให้เวลามันยืดออกไปแล้วก็สถานที่ที่ ขายนี่มันมากขึ้นเนี่ย มันก็เป็นอันตรายต่อคนที่อยู่ในพื้นที่ด้วยไม่ใช่แค่คนดื่มนะ คือคนที่ไม่ได้ดื่มก็พลอยได้รับผลกระทบไปด้วย ดังนั้นเราจึงไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งเนี่ยเพราะว่าเรามองว่า เท่าที่มีอยู่มันก็มากพอแล้วนะมากพอแล้วแล้วก็ทุกวันนี้มันก็คุมไม่อยู่ด้วย นะฮะ
ครับ
ต้องเอาข้อเท็จจริงมาคุยกันนะตื่นเช้าขึ้นมาทุกวันนี้นะข่าวที่เราได้เห็นนะ ก็ข่าวของเมื่อวานที่เจ็บตายจากอุบัติเหตุทั้งนั้นเลย
ครับ
แล้วก็คลิป สถานการณ์ที่มันบ่งบอกถึงความรุนแรงก็เพิ่มขึ้นทุกวันนะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ตอนนี้มันใช้คำว่าลามแล้วนะลุกลามไปสู่ กลุ่มคนที่ไม่รู้เรื่องและไม่เกี่ยวข้องด้วยนะ
ครับ
ตื่นเช้าขึ้นมาไปวิ่งออกกำลังกายนะเด็กจะไปโรงเรียนอย่างเงี้ย แม่ค้าจะไปจ่ายตลาดเงี้ยก็ได้รับผลกระทบไปด้วยเพราะฉะนั้นการปล่อยให้มันยืดออกไปอีกเป็นตี 4อย่างเงี้ย มันไม่เกิดผลดีนะคนได้ผลประโยชน์มีไม่กี่กลุ่มนะ
ครับ
แต่มันต้องแลกด้วยชีวิตของเด็กและเยาวชนด้วยครับ
อืม
แล้วก็ถามจริงๆแล้วถ้าคนมีกระตังอยากจะกินทำไมคุณไม่ซื้อกินอยู่ที่บ้าน นะและอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ถามบอกไปเลยว่าแล้วถ้าเกิดว่า คนของเราเนี่ย ดื่มหรือกินยาวไปถึงตี 3ตี 4เนี่ย ผมถามกลับไปที่โรงงานหรือบริษัทต่างๆคุณอยากจะได้พนักงานแบบนี้ไหม คุณจะจ้างพนักงานที่กลับตี 4ตี 5นะ มาทำงานกับคุณไหมนะ มันเป็นอะไรที่ จะกลายเป็นภาระของประเทศแล้วกลายเป็น สาเหตุทำให้สังคมเนี่ยเสื่อมโทรมแล้วกลายเป็นสังคมที่ สู่ไม่กลับนะ
ครับ
อืม
มีประเด็นหลายประเด็นที่มันยังตอบไม่ได้ตอนนี้ นะว่า กลไกที่เราออกแบบไว้เนี่ย มันใช้ได้งานจริงหรือเปล่า
ครับ
วันนี้เรามันเหมือนเรือรั่วนะเพราะว่า แค่ทุกวันนี้เราตายกัน 35-70 รายต่อวันอยู่แล้วนะ และในนี้เราก็พบว่ากลไกที่เราออกแบบไว้ไม่ว่าจะเป็นการบังคับใช้กฎหมายการตั้งด่าน นะการรับมือกับเรื่องเหล่านี้ทุกวันนี้มัน ต้องใช้คำว่าเอาไม่อยู่นะ เอาไม่อยู่ข้อเท็จจริงก็คือว่า
ครับ
มันไม่สามารถสกัดกั้นคนที่เจ็บตายได้อย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นยิ่งเราปล่อยให้ลุกลามไปมันก็แปลว่าเรา เอาเรือรั่วเนี่ยออกทะเลนะถามว่ามันไม่เป็นการฉลาดเลยสำหรับฝ่ายบริหารนะ
อืม ครับ
ก็ท้ายสุดมันก็จะกลับมาที่เดิมก็คือ กลายเป็นภาระของประเทศเราก็จะมีคนเจ็บคนป่วยคนตายและคนพิการเพิ่มขึ้น นะ พอมันตัวเลขพวกนี้มันเพิ่มขึ้นก็เป็นภาระของรัฐอีกคือต้องมาชดเชยเยียวยาต้องมาจ่ายค่ารักษา แล้วก็ไอ้ที่ไม่ได้ชดเชยเขา ครอบครัวเขาล่มสลายไปเอง ล้มหายตายจากไปเองอีกทุกวันนี้ก็เต็มพื้นที่อยู่แล้วครับ
ครับ อ่ะอันเอางี้ครับผมขออนุญาตเรียนถามแทนว่าถ้าอย่างประเทศอย่างที่คุณผู้ฟังนะครับไม่ใช่คุณผู้ฟังสินะเราไปเห็นในคอมเมนต์ต่างๆเนี่ยนะครับบอกอเมริกาเนี่ยตี 2นะฮะศุกร์เสาร์ปิดตี
ครับ
3นะครับญี่ปุ่น ตี 5นะฮะถึงเช้าเพราะรถไฟหมดเที่ยงคืนอะไรเงี้ยนะฮะ ที่เกาหลีนะฮะก็มีปิดดึกกว่านี้ประเทศที่เขาสามารถเปิดได้ในเวลาที่ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวต้องการเนี่ยแต่ว่าเขาก็สามารถควบคุมได้ตรงนั้นเขามีการควบคุมยังไงถึงได้เปิดถึงได้ครับ
ประเทศไทยไม่สามารถเอาแบบอย่างจากต่างประเทศมาใช้ได้อย่างเต็มที่นะครับ
ครับ
ต้องย้ำเพราะว่าคนไทยวัฒนธรรมไทยตลอดจน กลไกการกำกับดูแลของรัฐไทยเนี่ยมันไม่ได้เป็นไปอย่างอเมริกาอย่างญี่ปุ่น
อืม
บ้านเขาเนี่ยกฎหมายมี4บรรทัดเขาบังคับใช้ได้4บรรทัดเลย
ครับ
บ้านเรากฎหมายมีเป็นเล่มๆนะเป็นร้อยๆแผ่นเนี่ยเราบังคับใช้แค่ไม่กี่บรรทัด
อืม
ดังนั้นมันจึงต่างกันนะกลไกรัฐเนี่ยจะเป็นตัวแปรสำคัญ
ครับ
ง่ายๆเอาง่ายๆนะ ที่อื่นอย่างญี่ปุ่นอเมริกาเนี่ย เด็ก18เด็ก20เข้าไม่ได้เนี่ยเขาไม่ได้จริงๆเขาตรวจเข้มถามว่าบ้านเราอ่ะ
ครับ
นะไปจับทีไรก็เต็มผับเต็มบาร์นะ เพราะฉะนั้น
ครับ
ในเมื่อกลไกเรามันไม่พร้อมกลไกเรามันยังไม่มีประสิทธิภาพ เราจะไปอ้างเอามาเป็นแบบอย่างได้ยังไงนะ มันก็เท่ากับว่าเรายอมเอาชีวิตของคนของไทยคนรักคนของเราเนี่ยเป็นแลกนะแลกเอานะซึ่งผมคิดไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งเนื่องจากว่า ทำกลไกการจัดการให้ดีนะ
ครับ
ถ้ากลไกเราดีจริงเนี่ย มันไม่ยากหรอกนะฮะ เพียงแต่ว่าวันนี้เวลาเนี้ยนะ เรามีตั้งแต่ตัวกฎหมายเราก็ไม่ เขาเรียกว่ายังขาดประสิทธิภาพการบังคับใช้เราก็ยังมีปัญหา ยิ่งเครื่องไม้เครื่องมือเจ้าที่บุคลากรก็ไม่พอนะ
ครับ
แล้วก็ยังซ้ำร้ายกว่านั้นเรามีปัญหาอื่นเข้ามาอีก108เลยนะตอนนี้เรามีเรื่องของเด็กติดยาเรามีเรื่องของคนเสพกัญชาเรามีเรื่องปัญหาของโรคติดต่อเรามีปัญหาเรื่อง
ครับ
อายุต่ำกว่า18ยังปล่อยเข้าเลยเงี้ยแต่อย่างนี้ถามว่ากลไกแบบนี้มันเหมาะเหรอที่จะให้เปิดถึงตี
ครับ
4นะถามกลับนะฮะ
อืม
อืม
ก็คือสถิติต่างๆในความเสียหายมันมากกว่าใช่ไหมฮะแล้วถ้ามองในมุมว่าสุดท้ายเนี่ยถ้าคนจะดื่มยังไงก็ตามจะปิดกี่ที่ปิดตีไหนก็ตามเขาก็หาที่ดื่มอยู่ดีฮะ
อืม
ก็นั่นแหละฮะคือถ้าคนจะดื่มเนี่ย หนึ่งเขาหาที่ได้อยู่แล้วเพราะว่า
ครับ
ครับ
เขาตี 1ตี 2เขาเลิกก็จริงแต่เขาก็ไปต่อกันที่บ้านหรือไปต่อกันที่มุมใดมุมหนึ่ง นะ
ครับ
อันนี้คืออย่างน้อย มันก็จะมีผับจำนวนหนึ่งก็ปิดตามเวลา นะ อย่างน้อยเราก็ลดปริมาณคนที่ เลยจากตี 2เนี่ยลงได้เพราะว่าช่วงนี้ต้องถือเป็นช่วงวิกฤตนะครับ จากตี 2ไปจนถึงตี 4เนี่ยเป็นช่วงที่ มันไม่จบที่ตี 4นะ ถ้าปิดตี 4ก็แปลว่าตี 5 6 โมงก็ยังพบคนเมาเต็มถนนเลย นะ ดังนั้นมันเป็นช่วงเวลาที่คนออกไปจ่ายตลาดเป็นช่วงเวลาของเด็กเตรียมตัวไปโรงเรียนพระจะออกบิณฑบาตนะแม้กระทั่งนัก คนออกกำลังกายกันช่วงนี้เป็นช่วงที่อันตรายมากนะ
ครับ
ดังนั้นจึงไม่ควรอย่างยิ่งที่จะเปิดให้มันลอยเถิดเลยเถิดออกไปอีกครับ
อืม โดยสถิติอุบัติเหตุที่เมาแล้วขับเนี่ยนะครับที่เครือข่ายรวบรวมมาเนี่ยอุบัติเหตุมันเกิดเวลาประมาณไหนครับท่านครับ
ตั้งแต่ที่จริงมันเริ่มตั้งแต่ 2 ทุ่มไปแล้วนะ
ครับ
2 ทุ่มไปแล้วแล้วก็จะไปชุกหนักๆก็คือประมาณตี 2ตี 2กว่าๆแล้วถ้าเป็นหลังเที่ยงคืนไปเอาแปลว่า
อืม
เกือบเกินกึ่งนะฮะอุบัติเหตุของ ประเทศไทยแล้วเนี่ยหลังเที่ยงคืนไปเกินกึ่งเนี่ยเกี่ยวข้องกับดื่มสุราแล้วขับรถครับ
ครับ
ครับ
ดังนั้นแปลว่า ความเสี่ยงบนถนนของไทยเนี่ย ช่วงเวลากลางคืนโดยเฉพาะหลังเที่ยงคืนเนี่ย เป็นความเสี่ยงที่น่าเป็นห่วงแล้วก็รัฐจะต้องหาทางเร่งแก้ไขนะฮะแต่ที่ขณะเดียวกันก็พูดง่ายๆคือคนไทยก็ต้องรักชีวิตตัวเองด้วยนะ
อืม ครับ
ครับ
ถ้ามันคืนดึกๆดื่นๆก็ไม่ควรจะออกบ้านแล้วนะครับ
อืมคือคุณพรหมินทร์ก็อาจจะมองแบบนี้ใช่ไหมครับว่าเวลาที่มันเปิดไปเนี่ยก็คือเวลาที่มันจะเกิดอุบัติเหตุมากขึ้นใช่ไหมฮะ
อืม
เอาแน่นอนนะ คือการเปิดออกไปเนี่ยมันแปลว่าดื่มได้นานขึ้นนะฮะ ระยะเวลามันยืดออกไปทีนี้บนถนนเนี่ยก็แปลว่าช่วงนั้นเป็นช่วงถนนโล่ง นะถนนโล่งแล้วทีนี้พอคนที่ออกจากผับมาเนี่ยยิ่งเวลายืดออกไปก็แปลว่า จำนวนคนมันก็มากขึ้นจำนวนหมายถึงจำนวนคนที่ดื่มมันก็มากขึ้น
ครับ
คืออาการต่างๆเนี่ยมันไม่จบที่1 ขวด2 ขวดเนี่ยมันก็ไปไกลกว่านั้น นะคือหลังจากเที่ยงคืนไปเนี่ยเราเจอปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดเนี่ยเกินกว่า200ในเพียบเลย
ครับ
ที่ถามว่าถ้าเปิดตี 4อีกอะแล้วถ้าจับหรือว่าเกิดเหตุหลังตี 4เนี่ยลองอนุมานเอาก็แล้วกันว่าจะมีปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดสักเท่าไหร่ ทุกวันนี้มันก็ย่ำแย่อยู่แล้วแล้วก็จะทำให้มันแย่ต่อไปได้อีกได้ยังไงครับ
ครับ ทีนี้นะครับถ้าผมมองในมุมเอาเป็นว่าเรามาตั้งโต๊ะคุยกันวันนี้คุณพรหมินทร์เป็นผู้ไม่เห็นด้วยนะส่วนผมเนี่ยสมมติว่าผมเป็นตัวแทนผู้ประกอบการคุณผู้ฟังจะได้ทั้งสองมุมเนาะได้ทั้งสองมุมในการถามไปเถียงกลับ ผมลองถามดูว่าถ้าในกรณีที่เปิด ยาวไปกว่าเดิมเนี่ยนะครับในขณะที่คุณพรหมินทร์หรือว่าเครือข่ายเนี่ยกังวลเพราะว่าตามสถิติแล้วตี 2เนี่ยเที่ยงหลังเที่ยงคืนไปเนี่ยคนไปขับรถเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเมาทั้งนั้นนะครับส่วนไม่น้อยเลยที่เมา ทีนี้ถ้าเวลามันขยายไปเพิ่มขึ้นไอ้ระหว่างก่อนไปถึงตี 4มันมีโอกาสไหมครับที่คนที่ดื่มเนี่ยจะไปนั่งกินข้าวต้มก่อนไปอะไรก่อนฟื้นตัวก่อนจะเดินทางกลับแล้วก็ อุบัติเหตุอาจจะเกิดน้อยลงกว่ากับตอนเที่ยงคืนตี 1อะไรประมาณนี้
การที่เขาดื่มไปจนถึงตี 4เนี่ย
อืม
แล้วคาดหวังเอาว่าเขาจะหิวแล้วไปนั่งกินข้าวต้มแล้วก็หายเมาแล้วก็กลับนี่นะ
อือฮึ
มันแทบจะเป็นไปไม่ได้นะฮะ
ครับ
เนื่องจากว่าคนที่เมาหนักๆเนี่ย
อืม
เลยขนาดนั้นแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่ คือสภาพร่างกายมันไม่ไหวแล้วครับ
ครับ
ไม่ไหวแล้ว
อืม
ถ้าอยากจะเขาจะหิวเนี่ยเขาจะหิวช่วงประมาณสัก เที่ยงคืนถึงตี 2นี่แหละเขาจะหิวนะแต่ถ้าหลังจากนั้นไปเนี่ย
อืม
ก็ จะเป็นน้ำเมาล้วนๆแล้วนะ
อืม
เว้นแต่คนที่ พักจน ช่วงตี 2ถึงตี 3นอนพักผ่อนแล้วตื่นขึ้นมาใหม่
อืม
ตี 4นั่นจะหิวนะ
ครับ
หิวเพราะว่าร่างกายมันเริ่มจะเข้าสู่อีกวันหนึ่งนะ
ครับ
คือนาฬิกาชีวิตของคนเราเนี่ยเมื่อก้าวขึ้นสู่อีกวันหนึ่งมันก็จะปรับนะปรับแต่ว่าการปรับของมันเนี่ยมันก็ต้องพร้อมรับที่จะทำงานในวันอีกวันหนึ่งเพราะฉะนั้นการกินอาหารในช่วงตี
ครับ
5ถึง 6 โมงเนี่ย
อืม
ก็มีคือร่างกายมันจะเริ่มหิว
อืม
ก็ต่อเมื่อว่า มันได้รับการพักผ่อนอย่างเต็มที่ก่อนครับ
ครับ
แต่ถ้ายังกินต่ออยู่จากตี 2ตี 3ตี 4เนี่ย ภาษาเด็กวัยรุ่นเขาบอกว่ามันใส่อะไรลงไปไม่ได้แล้วอ่ะ
อืมมันเติมไม่ได้แล้วเอาอะไรลงไปไม่ได้แล้วอืมประมาณ
ถ้าเจาะเลือดตอนนั้นก็มันไม่ไหวแล้วฮะ
ครับ
เราจะเห็นปรากฏการณ์คนที่แบบ สุดโต่ง
อืม
เจอแล้วสภาพต้องหิ้วปีกเนี่ยมากขึ้นนะ
ครับ
อืม อืม
คือเห็นใจผู้ประกอบการนะ
ครับ
ฮะ
ผมทำงานเรื่องนี้มา20 กว่าปีแล้วก็คลุกคลีผู้ประกอบการมายาวนานนะ
ครับ
ผมคิดว่าการดื่มแล้ว ทำให้เขาอยู่ในเวลาที่จำกัด แล้วหาทางสร้างกิมมิคหาทางสร้างกลยุทธ์การตลาด แล้วก็เพิ่มรายได้ในช่วงเวลาที่กำหนดเนี่ยน่าจะเป็นผลดีทั้งต่อตัวร้านเอง เป็นผลดีต่อสุขภาพของลูกค้าคุณด้วยนะ ไม่ใช่ปล่อยเขากินจนเมาไม้จนอีกวันหนึ่งเขาเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็ถามว่า ได้เงินจากคนที่อยู่ในอาการมึนเมาเนี่ยมันคงจะไม่มีความสุขมากนะฮะ
ครับ
แล้วก็ อีกประการหนึ่งคือถ้าเป็นคนไทยนะถ้าเราไม่นับคนต่างชาติ ถ้าเป็นคนไทยผมถามกลับว่า เราจะป้องกันยังไงไม่ให้เขา กลายเป็นภาระของประเทศอ่ะ
อืม
คือเวลาที่เป็นไปเนี่ยมันเป็นถ้าเป็นนักมวยเนี่ยมันคือน็อกแล้วอ่ะนะฮะ
ครับครับอืม
คือหิ้วปีกแล้วอ่ะ
อืมอืม
สะบักสะบอมแล้วถามว่า ก็ ถ้าเป็นคนทั่วไปก็ต้องหยอดข้าวต้มกัน 3-4 วันนะ
ครับครับโดย nature เนี่ยนะครับสถานประกอบการเขาจะคนแน่นวันศุกร์วันเสาร์นะครับเพราะว่าวันอาทิตย์เนี่ยคนจะไม่ค่อยเข้ากันเพราะว่ายกเว้นว่าเป็นเจ้าของกิจการหรือคนที่ไม่ต้องไปเช้าวันจันทร์หรือทำงานถูกไหมฮะฉะนั้นเนี่ยไอการที่ตี 4แล้วเราไปบอกว่ามันจะไปเพิ่มภาระให้หน่วยงานที่จะเจอลูกจ้างเมามาทำงานเนี่ยอันนั้นมันน่าจะเป็นความรับผิดชอบของตัวคนที่จะไปดื่มเองมากมากกว่าสถานประกอบการหรือว่ากฎหมายหรือเปล่าครับอาจารย์ครับ
เออ มัน คือคิดคนละมุมนะฮะ
อืมอืมอืม
คือผู้ประกอบการเพิ่มเวลาเพื่อให้ได้ลูกค้ามากขึ้น
อ่าครับ
แต่ถ้าคุณมีโต๊ะอยู่20ถ้าคุณมีโต๊ะอยู่50แปลว่าไงแปลว่าคุณก็ limit คุณก็ได้แค่นั้นนะ
อ่าครับ
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าอยากจะได้เงินเพิ่มก็คือให้เขากินนานขึ้น
อืม
เพื่อให้ลูกค้าจ่ายมากขึ้น
ครับ
ขายเหล้าได้มากขึ้น
ครับ
ผมคิดว่าวิธีการแบบนี้แล้วเราบอกว่า พอเราได้แล้วเนี่ย แล้ว เขาจ่ายเงินให้เรามากๆถ้าเกิดมีปัญหาไม่เกี่ยวกับเรานะ
อืม
ถ้าเราคิดกันอย่างนี้หมดนะทั้งประเทศเนี่ยทุกธุรกิจเนี่ย ผมคิดว่าประเทศเราอยู่ยากนะฮะอยู่ยาก เพราะว่า บ้านเราเนี่ยมันต้องอาศัยคนที่ต้องมากินในวันรุ่งขึ้นอีก วันมะรืนอีกมาไหมนะ
อืม อืม
ถ้าต้องการเพิ่มเนี่ยมันจะดีกว่าไหมถ้าคุณมีอยู่50โต๊ะคุณเพิ่มเป็น70โต๊ะ80โต๊ะอันนี้ มันเป็นการขยายพื้นที่แล้วทำให้คุณได้ปริมาณลูกค้ามากขึ้น นะ
อืม
ดีกว่าที่คุณลงทุนไปเอา เพิ่มเวลาออกแล้วอย่าลืมนะครับ ถ้าเรายืดเวลาออกไปเรื่อยๆเนี่ย นะการที่ลูกค้าจะอยู่ในสภาพสะบักสะบอมเนี่ย มันมีจะโอกาสที่จะกลับมาหาเราได้น้อยลง
อืมหมายถึงว่าเขาอาจจะออกไปเป็นอะไรก็แล้วแต่แล้วก็ไม่ได้กลับมาอุดหนุนเราอีกแล้วโดยที่เรามีส่วนร่วมในความเสียหายของเขาถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
อืม
ในต่างประเทศเขาก็มีบทเรียนนี้นะครับ
ครับ
ดังในญี่ปุ่นเนี่ยเขาถึงกับมาตรการของเขาแรงมากเลยนะ ไม่มีการขับแน่นอนแล้วก็ท้ายสุดก็ต้องผู้ประกอบการต้องมีส่วนรับผิดชอบด้วย
ครับ อืม
นะทีนี้ถามว่าบ้านเราเนี่ยถ้าเราคิดว่าจะขายอย่างเดียวแล้วเราไม่สนแล้วกินแล้วพูดแบบชาวบ้านนะจะไปตายที่ไหนก็แล้วแต่อันนี้ผมว่ามันน่ากลัวนะ
ครับ
น่ากลัวนะแล้วถ้าเกิดเป็นลูกเราพี่น้องเรา หลานเรา ซึ่ง มันนานๆไปกินทีแล้วก็ปล่อยไปอย่างนี้นะถามว่า พวกเราจะอยู่กันยังไงอ่ะ นะ
อืม
แล้วเราเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมาเนี่ย อายุตั้งแต่แบบเบาะจนถึงเป็นวัยรุ่นเนี่ย แล้วท้ายสุดก็ไปตายเพราะมันมีบทเรียนทุกวันนะฮะ
ครับ
ครับ
อย่างชลบุรีเนี่ยเห็นชัดเลย แล้วพื้นที่เหล่านี้นะฮะ ตี 3ตี 4ก็มีปัญหาตลอดอยู่แล้วทุกวันนี้
ครับ
นะเจ้าหน้าที่ปกครองตำรวจหมอพยาบาลทำงานก็อย่างเหน็ดเหนื่อยอยู่แล้ว มีหลายคนพูดเหมือนกันนะพูดเหมือนกันว่า คอมเมนต์เข้ามาบอกเอ้าก็ มีเงินเดือนก็ทำงานไปสิจะมาบ่นอะไร
อืม
ทุกวันนี้นะฮะเจ้าหน้าที่ที่มีอยู่นะมันจำกัดแล้วฮะ
อืม
ร้อยเวรเนี่ยตาเขียวบือแล้วนะตอนนี้นะฮะขึ้นเวรลงเวรนะ เปิดคดีคืนหนึ่ง
อืม
3-4 คดีร้อยเวรมีอยู่2 คนวิ่งกันอย่างหัวปักหัวปั๊มแล้ว หมอพยาบาลทำงานก็จะเต็มหน้าที่อยู่แล้วนะทุกวันนี้ ทำความสะอาดห้องผ่าตัดแทบไม่ทันนะ
ครับ
ที่ดูตี 2ก็ต้องมาผ่าตัดกันกระดูกหักแข้งหักขาแล้วถามว่า
อืม
กลไกรับมือมันขนาดนี้แล้วแล้วถามว่าเราจะปล่อยให้มันลุกลามไปมากกว่านี้ได้ยังไง
ครับ
นั่นหมายความว่า เท่าที่ดูเนี่ยนะฮะคุณพรหมินทร์เองไม่ได้แอนตี้ถึงขนาดว่าค้านหัวชนฝาว่ายังไงเนี่ยก็เปิดไม่ได้ถึงตอนนั้นแต่ประเด็นก็คือว่ากลไกในการรับมือการบังคับใช้กฎหมายการตั้งด่านสกัดหรือว่าการบังคับใช้อย่างที่บอกว่า4บรรทัดเขาบังคับใช้ได้4บรรทัดตรงนั้นเนี่ยเรายังทำได้ไม่ถึงตรงนั้นก็เลยยังค้านอยู่ถูกไหมฮะโดยสรุปแล้ว
ใช่ครับเพราะว่ากลไกเรายังไม่แข็งแรงนะ
อืม ครับ
อืม
ถ้ากลไกแข็งแรงนะสามารถเอาคนเมาคนดื่มมาอยู่กับร้านได้ไม่ออกมาข้างนอกไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนอันนั้นนะคุณจะกินตลอด24 ชั่วโมงเรื่องของคุณ
อืม
<laughs> ครับ วันนี้ขอบพระคุณคุณพรหมินทร์นะฮะ
ใช่ครับ
ครับขอบพระคุณครับ
ครับครับ